สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มีหนึ่งข้อมูลหรือว่าหนึ่งสินเชื่อนะครับมาอัปเดตกันนะครับสำหรับในส่วนของนะครับหนึ่งสินเชื่อจากธนาคารออมสินที่เป็นที่นิยมแล้วกันนะนะครับหนึ่งสินเชื่อนั่นคือสินเชื่อเพื่อคุณนะครับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับนะเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการกู้ได้อัปเดตล่าสุดครับก็สามารถกู้ได้จนถึงวันพรุ่งนี้นั่นคือวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็จะจบลงในเรื่องของการติดต่อหรือว่าการขอสินเชื่อนั่นเองนะครับผมนะรายละเอียดก็น่าสนใจนะครับวันนี้นะตั้งใจมาแบ่งปันแล้วก็มาบอกวิธีสำหรับในเรื่องของผู้ที่สนใจนะครับในหน้าเพจ Facebook นะครับ จี เอส บี Society นะครับผมก็ขึ้นข้อมูลสำหรับในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้นะเป็นสินเชื่อนะครับที่มาช่วยนะครับค่าใช้จ่ายนะครับผมนะเพราะนั้นก็สำหรับผู้ที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสามารถใช้เอกสารนะครับแค่สลิปเงินเดือนหรือว่า statement นะครับวงเล็บรายการเดินบัญชีย้อนหลังเดือนล่าสุดนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับผมนะแบบลดต้นลดดอกด้วยนะครับไม่ต้องใช้หลักประกันวงเงินกู้นะครับ สามหมื่น บาทนะครับผ่อนนาน สอง ปีนะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับตามที่นะครับแบ่งปันไปในหน้าเพจ Facebook เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าท่านสามารถติดต่อธนาคารออมสินทุกสาขานะครับได้จนถึงวันพรุ่งนี้นั่นคือวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะขอสินเชื่อนะหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับทีนี้เวลาเราคลิกไปหน้านะครับสำหรับในส่วนของตัวสินเชื่อตัวนี้เนี่ยนะครับหน้าแรกเลยเนี่ยเขาก็จะมีระบุนะครับในส่วนของรายละเอียดนะซึ่งอันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะดูข้อมูลประกอบได้นะครับตามที่เราแบ่งปันเลยนะครับด้านล่างนะครับผมจะมีสองปุ่มนะครับก็คือลงทะเบียนจองสิทธิ์นะแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์สำหรับใครที่ลงไปแล้วนะครับกรณีที่ลงทะเบียนนะครับจองสิทธิ์ท่านก็สามารถที่จะคลิกปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อท่านคลิกปุ่มนะครับในเรื่องของลงทะเบียนจองสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมาปรากฏหน้าในเรื่องของข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับนะสินเชื่อเพื่อคุณตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติอันนี้ก็ดูรายละเอียดไปนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะนะครับวัตถุประสงค์จำนวนเงินที่กู้นะครับก็สูงสุดเนี่ย สามหมื่น บาทนะระยะเวลาในการคืนเงินกู้ก็ ยี่สิบสี่ งวดหรือว่า สอง ปีนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินสินเชื่อและการชำระสินเชื่อนะนะครับธนาคารจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติและก็หักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากนะครับที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการ ไมโม่ นะนะครับผมการชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็เป็นรายเดือนกรณีชำระหนี้ล่วงหน้าครับสามารถชำระได้เพียงหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับกรณีที่ชำระเงินงวดนะครับเกินกว่าที่ธนาคารกำหนดนะก็จะนำไปตัดชำระเงินต้นคงค้างนะครับทั้งจำนวนโดยมีเงินงวดชำระนะครับดังต่อไปนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนะครับหลายท่านที่อยากจะกู้นะครับก็ถ้าดูเนี่ย ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่อนต่อเดือนก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับหรือถ้าท่านไหนสนใจที่นะครับวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ก็ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับท่านไหนนะครับนะขออยู่ที่ สองหมื่น บาทก็จะผ่อนงวดละ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับหรือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็ผ่อนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนหรือว่าต้องการนะครับวงเงินกู้สูงสุด สามหมื่น บาทเลยอันนี้ก็จะผ่อนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะอันนี้ก็ดูรายละเอียดในหน้านี้ได้นะครับเมื่อท่านอ่านดูรายละเอียดต่างๆนะครับครบถ้วนแล้วนะครับด้านล่างสุดเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มนะครับนะให้ท่านเนี่ยได้ติ๊กนะครับหนึ่งทีนะครับระบุว่าข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจนะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขทั้งหมดดังกล่าวข้างต้นนะครับแล้วก็โดยการกดลงทะเบียนนะครับด้านล่างนี้ให้ถือว่าเป็นการแสดงเจตนาตกลงยอมรับข้อกำหนดและก็เงื่อนไขดังกล่าวของข้าพเจ้านะครับติ๊กถูกก่อนนะแล้วก็กดครับยืนยันตามข้อตกลงอ่านี่ก็เป็นกระบวนการนะครับของเขานะเมื่อดำเนินการนะครับกดเรียบร้อยก็มาสู่ในหน้าที่เรียกว่าท่านเนี่ยจะต้องดำเนินการนะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนอ่าอันนี้ท่านจะต้องกรอกนะครับซึ่งสำคัญนะครับในส่วนของประเภทลูกค้าเนี่ยเขามีให้เลือกนะครับเช่นอาชีพอิสระใช่ไหมเป็นอาชีพรายได้ประจำหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะได้ทั้งสองส่วนเลยแต่แน่นอนครับว่าท่านจะต้องเป็นลูกค้าของนะครับธนาคารออมสินเสียก่อนเพราะว่าถ้าไม่เป็นเนี่ยนะครับในส่วนของการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปเนี่ยก็จะไม่ปรากฏข้อมูลนะครับในส่วนของระบบนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อดำเนินการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลือกประเภทลูกค้าก็กดในส่วนของตรวจสอบนะครับอ่านี่ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนนะนะครับนะอย่าลืมเลือกด้วยอาชีพอิสระหรือว่านะครับพนักงานประจำนะครับ เมื่อนะครับดำเนินการเรียบร้อยนะครับ กระบวนการขั้นตอนต่อมาครับก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัว หรือว่าอาชีพนะครับนะรวมไปถึงเอกสารแนบนะครับ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวครับก็จะมีในส่วนของคำนำหน้ากรอกชื่อกรอกนามสกุลนะครับเบอร์โทรศัพท์นะที่อยู่ปัจจุบันนะครับไปรษณีย์ระดับการศึกษานะครับแล้วก็จำนวนบุตรทั้งหมดนะอันนี้ก็จะมีให้ท่านต้องกรอกนะครับท่านสามารถที่จะกรอกรายละเอียดตรงนี้นะครับดูเป็นข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับท่านอาชีพอะไรนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับอาชีพย่อยมีไหมนะครับระยะเวลาที่ทำงานทั้งหมดนะครับผมก็เลือกตรงนี้ได้นะเงินเดือนของผู้สมัครนะครับนะที่เป็นรายเดือนนะครับก็ระบุตรงนี้นะครับรวมค่าใช้จ่ายนะครับเงินกู้ต่อเดือนนะครับผมก็ระบุนะครับนะตรงนี้ได้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับผมนะครับรายได้อื่นๆต่อเดือนมีไหมนะครับถ้ามีก็กรอกใส่นะครับประเภทที่พักอาศัยนะครับอันนี้ก็มีให้เลือกนะท่านสามารถที่เลือกตรงนี้ได้ระยะเวลาที่พักนะครับณที่อยู่อาศัยปัจจุบันกี่เดือนแล้วนะครับสถานะอาศัยเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็กรอกข้อมูลนะครับในเรื่องของประกอบอาชีพแล้วก็ที่อยู่อาศัยตรงนี้ให้ครบถ้วนนะครับพอเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนกระบวนการต่อมาหลังจากที่กรอกนะครับรายละเอียดข้อมูลนะก็จะเป็นเอกสารประกอบรายได้หรือว่าหลักฐานการประกอบกิจการนะครับผมก็จะมีนะครับในส่วนของผู้ที่มีรายได้เนี่ยต้องแนบเอกสารนะครับดังนี้นะครับมีในส่วนของบัตรนะบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้สลิปเงินเดือนนะครับเอาเดือนล่าสุดนะแล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับเดือนล่าสุดนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับท่านสามารถที่จะเลือกนะครับในส่วนของรายละเอียดแต่ละตัวเช่นอันแรกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็แนบเข้าไปนะครับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับท่านก็เลือกแล้วก็แนบเข้าไปรวมไปถึงในเรื่องของ statement เดือนล่าสุดนะครับก็เลือกนะครับนะในเรื่องของไฟล์เพื่อจะส่งหลักฐานประกอบการสมัครนะสินเชื่อเพื่อคุณนะครับผมนะตัวนี้ไปนะครับขั้นตอนต่อมาครับผมนะเมื่อเราแนบเอกสารเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกสาขาธนาคารออมสินใกล้บ้านหรือว่าสาขาธนาคารออมสินที่ท่านสะดวกที่สุดนะครับผมก็เลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับจังหวัดที่ท่านอยู่อำเภอนะครับผมอันนี้ก็จะสามารถที่เป็นการเลือกได้ธนาคารออมสินนะครับนะสาขาที่ใกล้บ้านท่าน วันที่สะดวกติดต่อสาขานะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูนิดนึงเนาะนะครับผมนะว่าท่านเนี่ยนะครับสะดวกวันไหนที่จะเข้าไป ในเรื่องของการติดต่อนะครับผมนะเสร็จแล้วท่านก็จะต้องดูนะครับในเรื่องของอักษรภาพนะครับแล้วก็ระบุรายละเอียดตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วก็กดเลยครับในส่วนของยืนยันนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาครับก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับให้ท่านตรวจสอบข้อมูลที่เรากรอกมาตะกี้เนี่ยว่าครบถ้วนถูกต้องหรือเปล่านะครับผมนะก็จะให้ดูไล่เรียงดูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นสำคัญตรงนี้นะครับเมื่อท่านดูนะครับข้อมูลครบถ้วนต่างๆนะครับอักษรต่างๆครบถ้วนก็กดยืนยันนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมนะเมื่อกดยืนยันแล้วนะครับผมก็จะขึ้นปรากฏสุดท้ายว่าธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่นะครับดำเนินการจองสิทธิ์เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับผมเมื่อเราดำเนินการเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวมีทางด้านของเจ้าหน้าที่นะนะครับธนาคารติดต่อมานะครับในวันเวลานัดหมายนะครับสิ่งที่สำคัญวันเวลาที่นัดหมายตามที่เราระบุไว้นะครับผมนะที่มีความสะดวกอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับในส่วนของเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้นะครับเพราะนั้นถ้าเราดูรายละเอียดล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อการยื่นขอเนี่ยนะครับหรือว่าจองสิทธิ์เนี่ยก็ภายในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับนั่นคือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายละนะครับผมอ่ะก็แจ้งข่าวบอกข่าวกันให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะดำเนินการนะครับผมนะขอสินเชื่อเพื่อคุณตัวนี้นะครับผมก็มีการกู้ได้ตั้งแต่ต่ำสุดนะ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึงสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับตามที่เราแบ่งปันตะกี้นี้ครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ